สวัสดีค่ะ มาพบกับเรานะคะในช่องแม่กำไร Family นะคะ อ่าวันนี้นะคะมาอัปเดตนะคะ อ่าบ้านนะคะของคุณแม่กำไรนะคะ วันนี้ก็ช่างนะคะได้มาทำการขึ้น อ่าฐานนะคะ โครงหลังคาแล้วนะคะแม่แม่คะแต่ ฟ้าฝนนะคะก็จะมาเหมือนกันนะคะนู่นนะคะมืดฟ้ามืดฝนมาเลยนะคะ มืดฟ้ามืดฝนมาเลยเชียวนะคะเนี่ย มืดมืดทั่วเลยนะคะ มืดแรงมากเลยนะคะนี่ช่างก็ อ่าทำการนะคะเชื่อมนะคะ แผ่นปิดรูนะคะเสานะคะถ้าเกิดว่าฝนตกก็ ช่างก็จะหยุดทำงานนะคะเนาะแต่ตอนนี้ฝนไม่มานะคะแต่ก็มืดนะคะ บรรยากาศก็จะค่อนข้างอ่ามืดๆค่ะเนื่องจาก มืดฝนนะคะ ช่างก็ทำการเชื่อมนะคะส่วนข้างล่างก็ พ่นนะคะสเปรย์นะคะปิดอ่ารอยรอยเชื่อมนะคะเนาะ ปิดรอยเชื่อมนะคะ มืดแรงมากเลยนะคะวันนี้วันนี้ ไม่แน่อาจจะตกนะคะอ้าวคุณแม่มาจากทางไหนเนาะ
มาจากถ่ายรูปนะครับ ก็สวัสดีนะครับ
มา มาจากถ่ายรูปนะคะแม่กำไร
เอ้า
ไปอ่าเที่ยวป่ามานะคะนี่
มานะครับวันนี้ก็โอ้หมดก็เริ่มแบบฝนนะ
เป็นอะไร <laughs> ยุบยับยุบยับยุบยับแม่กำไร
มันฝนจะตกอยู่เนาะวันนี้เนาะ
วันนี้เหมือนฝนจะตกเลยนะคะเพราะว่าเมื่อวานก็มืดแบบนี้นะคะแต่ไม่ตกแต่วันนี้นะคะไม่แน่อาจจะตกนะคะเนาะเพราะว่า เมื่อวานเมื่อวานมีอ่ามหรสพเนาะ อ่าฝนไม่ตกวันนี้วันนี้ไม่มีหออ่ามหรสพอาจฝนอาจจะตกนะคะเนาะ
ก็หลายคนก็ไม่อยากให้ตกแล้วครับมือมหรสพนะครับ
เพราะว่า
อยากให้ตกวันนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ แต่ว่าเพราะว่ามันไม่เล่นหลายปีเนาะเขาก็อยากให้ได้เล่นบ้าง
ใช่ค่ะ แม่เราตุตะไปเรียนค่ะเนาะเนาะลองลอง ดีไม่ดีฝนอาจจะมาในอีกไม่ช้านี่นะ <laughs> ข้างล่างก็ช่วยกันนะคะอ่า ฉีดสเปรย์นะคะปิดรอยนะคะรอยที่เชื่อมนะคะเนาะแล้วก็ข้างบนก็จะเชื่อมนะคะเหล็กนะคะ เข้ากับตัวเสานะคะเชื่อมแผ่นเพจนะคะปิดรูนะคะไม่ให้น้ำเข้าอ่าเสานะคะเสาเราก็ขึ้นสนิมแล้วนะคะแม่แม่คะเราก็ว่าจะซื้ออ่าสีนะคะมาทานะคะเพื่อปิด ปิดอ่าสนิมนะคะเพราะว่าตากฝนนานนะคะกว่าจะได้โครงนะคะ ก็ใช้เวลานานเนาะอันนี้ อ่าหลังคาก็ยัง สันไทยก็ยังไม่ได้นะคะน้องก็จะยัง ตากฝนอีกนานก็ว่าจะซื้ออ่าสีนะคะมาทานะคะเพื่อความสวยงามนะคะจะได้ปิดรอยอ่า สนิมด้วยนะคะเนาะ วันนี้มากับบรรยากาศมืดฟ้ามืดฝนเลยนะคะเนาะ กับการทำงานของช่างนะคะมาอัปเดตนะคะให้อ่าแม่ๆนะคะ เอฟ ซี นะคะได้ อ่าชมนะคะว่าอ่าบ้านนะคะไปถึงไหนแล้วนะคะเนาะ บางท่านก็ถามนะคะว่าอ่าบ้านแม่กำไรสร้างถึงไหนแล้วนะคะตอนนี้ก็อ่าได้มาอัปเดตนะคะให้ชมแล้วนะคะว่าอ่าบ้านนะคะได้ทำการขึ้นอ่าเชื่อมฐานนะคะเพื่อที่จะขึ้นโครง แล้วนะคะเนาะ อ่า เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะเราก็ อ่าเร่งรีบนะคะให้ทันหน้าฝนเช่นเดียวกันนะคะแม่ๆคะเพราะว่าเราก็ไม่อยากนะคะให้อ่าคุณแม่กำไรนะคะได้ยืนตากฝนนะคะเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็มืดมืดมาแรงมากเลยนะคะในช่วงนี้นะ ช่างก็ทำการเชื่อมปิดแผ่นเพจนะคะ เข้ากับเสานะคะยึดเพื่อที่จะไม่ให้นะคะน้ำนะคะได้ซึมเข้าไปในอ่ะตัวเสานะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะทุกคะแนนทุกกำลังใจนะคะจากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะที่มอบนะคะให้เรานะคะได้อ่านำคะแนนนะคะได้มาซื้ออุปกรณ์นะคะในการสร้างนะคะบ้านนะคะให้คุณแม่กำไรนะคะ ใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะแม่แม่คะ ตอนนี้ก็ยังขาดอยู่ที่สันไทยนะคะกับค่าช่างนะคะเราก็จะยังไลฟ์อ่าผลไม้นะคะจนกว่าที่จะได้นะคะค่าสันไทยแล้วก็ค่าช่างเนาะแล้วก็จะเก็บเล็กผสมน้อยนะคะไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะ อ่าสำเร็จนะคะ
บาลุนตัวแต่อุทิศบน
คุณแม่ของเราก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะอยู่หลักอ่า กลางคืนนะคะอีกหลักหนึ่งนะคะหลักตรงที่เราไลฟ์สดนะคะ หันหน้ามาทางนี้นะคะให้อ่ากำลังใจนะคะช่างนะคะในการทำงานนะคะคุณแม่กำไร ดูท้องคุณแม่กำไรนะ อ่าอาจจะมืดนะคะเพราะว่าท้องฟ้ามืดฟ้ามืดฝนแรงมากเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มดับเดี๋ยวเพิ่มดับ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าจะได้ขึ้นวันละข้างหรอคะเนาะ เพราะว่ามืดฟ้ามืดฝนมาแรงมากเลยนะคะ เมื่อวานก็ได้ขึ้นข้างนี้นะคะก็หยุดไปนะคะวันนี้ก็ไม่ได้จะไม่ใช่จะได้ขึ้นแค่ข้างนู้นข้างเดียวบ่เนาะ เพราะว่ามืดฟ้ามืดฝนมาแรงมากแล้วนะคะตอนนี้นะคะเนาะ มืดตึ๊บเลยนะคะ ยังรอลุ้นนะคะฝนฟ้าอากาศดูนะคะว่า จะตกไหมนะคะเพราะว่า <laughs> มืดมาแรงมากเลยนะคะ สงสัยจะได้ขึ้นวันละข้างนะคะเนาะ <laughs> เมื่อวานก็ได้ขึ้นข้างหนึ่งนะคะแล้วก็ ช่างก็หยุดนะคะเพราะว่าเมื่อวานเขาติดธุระช่วงบ่ายนะได้ทำแค่ช่วงเช้านะคะวันนี้ก็ อีกอย่างก็คือเมื่อวานเหมือนทำท่าเหมือนฝนจะตกด้วยนะคะช่างก็เลยหยุดนะคะเพราะว่ากลัว กลัวฟ้านะคะวันนี้ก็ ลุ้นนะคะลุ้นนะคะว่าฝนจะมาไหมนะคะเนาะ ก็เป็นกำลังใจนะให้ช่างนะคะได้ทำงาน อ่าให้ราบรื่นนะคะเนาะ อ่าบ้านจะได้เสร็จเร็วๆนะคะเนาะ ก็ รอลุ้นกันนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะฝั่งทางนั้นนะคะก็จะมาขึ้นนะคะฝั่งทางนี้นะคะนี่ ฝั่งทางนี้ต่อนะคะ เออใกล้จะเป็นความอ่าใกล้จะถึงความเป็นจริงแล้วนะคะ ใกล้จะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะตอนนี้ ก็เปลี่ยนอ่า นั่งร้านนะคะไปที่มุมทางนู้นนะคะ อ่ะ ช่วยกันนะพวกควานก็ช่วยด้วยเหมือนกันนะคะ
ฮะ อะไร อะไร
ยกนะคะเปลี่ยนที่นะคะนั่งร้านนะคะ ฝนก็มืดมาแล้วนะคะตอนนี้ ลุ้นนะคะว่าอย่าเพิ่งฝนตกนะให้ช่างขึ้นอ่ะ ฐานเสร็จก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวจะเชื่อเดี๋ยวจะไม่เสร็จนะคะให้ช่างไอ้ขึ้นฐานเสร็จก่อนนะคะเนาะ ค่อยตกมาก็แล้วกันนะเนาะ นี่นะคะ ช่วยกันนะคะจะได้เสร็จเร็วๆนะ แม่กำไรก็ยืนกินสับปะรดอยู่ฝั่งทางนี้นะคะนี่ ยืนให้กำลังใจช่างนะคะหันหน้ามาทางช่างเลยนะคุณแม่กำไร นี่นะคะ เสริมฐานข้างล่างนะคะเพราะว่าอ่าเป็นดินถมใหม่ด้วยนะคะกลัวจะยุบนะคะไม้ไปรอง ฐานนะคะและนั่งร้านนะคะข้างล่างนะคะ เพื่อที่จะได้ตรึงไว้แล้วก็จะให้ช่างนะคะขึ้นไปเชื่อมอ่าแผ่นเพจนะคะปิดปากอ่าปากเสานะคะ เดี๋ยวเสาสุดท้ายแล้วนะที่ยังไม่ได้เชื่อมแผ่นเพจปิดนะ ใกล้จะเป็นความเป็นจริงแล้วนะคะเนี่ย บรรยากาศการทำงานนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเนาะการทำงานนะคะ ดูข้างหลังนะคะเอฟเฟกต์นะคะหนู พื้นหลังนะคะฉากนะคะมืดมืดฝนมากเลยนะคะ
ขึ้นแรง
อ่ะตอนนี้ก็ยกนะคะเหล็ก ขึ้นนะคะเพื่อจะทำการเชื่อมนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงไหนนะคะเพิ่งยกเหล็กขึ้นนะคะแล้วก็ ฝนตกนะคะฝนตกโปรยๆมาแล้วนะคะตอนนี้ก็ คือต้อง น่าจะได้หยุดอยู่แค่นี้ <laughs> น่าจะได้แค่สอง สองอันนะคะวันนี้นะคะอีกอันนึงน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าฝนตกแรงนะคะถ้าเกิดว่าฝนตกไม่แรงก็อาจจะกลับมาทำอีกรอบนะคะถ้าเกิดว่าฝนตกแรงก็ต้องหยุดไปเลยนะคะมาทำนะคะต่อพรุ่งนี้นะคะอุปสรรคเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานฝนก็ไม่ตกเนาะลุ้นว่าเมื่อวานอ่ามีเป็นงานประจำปีวันสุดท้ายนะคะปกติฝนจะตกนะคะวันนี้ ไม่ตกเมื่อวานนะคะมาตกวันนี้นะคะนี่วันที่เราจะขึ้นอ่าเหล็ก คานโครงบ้านแม่กำไรนะคะ ฝนตกมาแล้วนะคะนี่ น่าน่าจะหนักอยู่นะคะ วันนี้น่าจะได้ยกเลิกภารกิจนะคะ การขึ้นเหล็กบ้านแม่กำไรนะคะเนาะ เออฝนเทลงมาแล้วนะคะ ฝนตกลงมาแล้วนะคะนี่ก็พ่อควานนะกำลังจะเอาแม่กำไรนะคะไปอ่าเข้าร่มนะคะเข็นรถซาเล้งออกก่อนนะคะเพราะว่าฝนตกมาแล้วนะคะ วันนี้ภารกิจการยกอ่าเหล็กฐานบ้านของ คุณแม่กำไรนะคะน่าจะ ยุติลงนะคะเนาะแค่นี้นะคะ น่าจะเป็นอ่า ต่อนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกลงแล้วนะคะตกแรงด้วยนะคะ แล้วนะคะคุณแม่นะคะจะเดินไปเข้าร่มนะคะร่มพึ่งน้อยๆนะคะโอ้ย อุปสรรคเยอะจังเลยคุณแม่เอ้ยจะได้บ้านอยู่เร็วไหมเนาะ ฝนก็มาแล้วนะคะดูลมด้วยนะคะ แม่กำไรก็ไปอยู่ในร่มกับพ่อควานเรียบร้อยแล้วนะคะเข้าร่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝนตกหนักมากเลยนะคะ อันนี้ไม่มีเสียงฟ้าร้องนะคะ มีแต่ ฝนนะคะ กระหน่ำเทอย่างเดียวเลยนะคะ ตอนนี้ คุณแม่เราก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะกับพ่อควานนะคะ แล้วก็ โอ้มี ลมแรงด้วยนะคะ ลมฝนสาดนะละอองฝนเข้ามาเลยนะ ฝนตกแรงมากเลยนะคะ บ้านก็ยังเพิ่งอ่าฐานโครงยังไม่เสร็จเลยนะคะ อุปสรรคนะคะคือคือ ก็คือฝนนะคะ ฝนเทลงมานะคะ ฝนตกนะคะ ฝนตกแรงมากเลยนะคะ
วันนี้แม่จะนอนได้ไหม
นู่นนะคะ โอ้ มีเสียงนะคะ เสียงฟ้าร้องมาแล้วนะ โอ้วันนี้ฝนตกหนักมากเลยนะ เนื่องจากเมื่อวานอ่า เมื่อวานฝนไม่ตกเนาะ วันนี้ฝนตกหนักหนักมากเลยนะคะ คุณแม่ของเรานะคะ อยู่กับพ่อควานนะคะ อยู่ในนู่นนะ ดูนะถูเสาบ้านแล้วนะคะ ถูเสาบ้านแล้วนะคะ พ่อควานก็ล่ามโซ่ไว้ด้วยนะคะ สงสัยจะอยาก ถ้าเกิดว่าอยู่ใต้ต้นไม้นี่สนุกเลยนะคะ คือได้ถูต้นไม้นะคะแต่ทีนี้อยู่ในบ้านก็ถูเสาบ้านไปก่อนนะคะ แม่กำไรนะคะ โอ้ เราก็เร่งแล้วนะคะ เร่งจนแบบว่าสุดฝีมือแล้วนะคะเนาะ ช่างก็พยายามนะคะ มาเร่งแล้วนะคะ วันนี้ก็ขึ้นได้แค่สองอันนะคะ เมื่อวานขึ้นได้อันนึง เมื่อวานก็มืดฝนมานะคะ ขึ้นได้อันเดียวนะคะ ก็หยุดทำ วันนี้ก็ขึ้นได้สองอันนะคะ กะว่าจะขึ้นให้เสร็จทั้งสามอันเลย แต่ก็ไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าฝนตกมาก่อนนะคะ อุปสรรคเยอะนะคะ แม่แม่คะ บ้านก็ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่นะคะ คะแนนก็ยังขาดนะคะ ค่าสัตว์ไทยเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ก็บ่อนะของแม่กำไรก็น้ำเต็มแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้ วันนี้ฝนตกหนักมากเลยนะคะ อ่าเราก็ขอจบคลิปนะคะ ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็ อ่าอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ นะคะ ให้เราในช่องแม่กำไร Family ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ